สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนยูชาว YouTube สุผู้สุคนครับครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ครับ เก่าไหมครับผม พบพบช่องพ่อใหญ่หลอดหรือเก่าเนาะพี่น้อง นี่พ่อใหญ่หลอดพามาเลาะเบิง บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เตรียมตัวหมู่แม่ใหญ่เพิ่นสิใส่บาตรนี่ครับนี่ทำบุญยามมื้อเช้าพี่น้อง ผมไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เขาหลายหลายไก่ย่านครับพี่น้อง ว่านเขาให้แล่นหนีเบิดครับพุ่น ไก่ย่านเขาพี่น้อง ย่านเขาให้ย่านพ่อใหญ่หลอดบุนี่ครับ พุ่นน่ะแล่นไปน้ำก้น ผู้วานเหรอครับพุ่นอยากกินอยู่นี่มันจะกินซุ่มอยู่ในคุคือครับ นู่นแล่นไปหาหมอผู้พี่น้อง ครับไม่มีไงเพิ่นมาครับนี่ครับ เตรียมตัวใส่บาตรทำบุญครับพี่น้อง ครับ
โอ้
อย่าถือมาดิถ่ายคลิปอยู่ไหม นี่ครับพี่น้อง ยายทวดนั่งแต่ใส่บาตรครับพี่น้อง หนาวหลายครับผู้เฒ่าพี่น้อง
คนไทยไทยเอาสองคนกำลังมา
นี่ครับ พระพระเอกกับนางเอกครับพี่น้อง เตรียมตัวใส่บาตรครับ เมียถือถาดใส่บาตรผัวถือขวดเหล้าครับพี่น้อง
ทุกอย่าง
แต่ว่า เพิ่นบ่ถือมาครับเพิ่นตั้งไว้ฝุ่น ถือมาบ่ได้มันสิเข้ากล้องว่าซั่นครับ เฮียตั้งอยู่ท้ายคุยเลขพี่น้องนั่น ขวดหนึ่ง
ป่าซื้อป่า
นี่ครับพี่น้อง
ปลาดุกไว้ป่า
ซื้อน้ำยายอุดบ่ยาย ปลาก็มาลงคักแต่ปลา ยายอุด
ได้บักหลายลูก
โลหนึ่งโอ้ยายเด้อ
โลนึง ร้อยเศร้า
พ่อซื้ออยู่เนาะ
ร้อยเศร้า
ร้อยเศร้า
อันนี้เพิ่นเอามาแล้วนั่น
เบิดแล้วบ่ไง
ห้องเงินห้องใหญ่หน้า
ได้กุนบ่บ่
แม่น
ได้คุณเอาว่าไปค่ะ
นั่นนี่ปลา
ป่า
เอามาให้ยายเด่น
นี่ครับพี่น้อง
มันลงได้
มันป่ามันสิบืนขึ้นไปหาสา
เบิ้ลขึ้นห้าสา
ปลาคอครับพี่น้อง
นี่โลหนึงหกสิบบาทก็มี
เครื่องโลก็มีนี่โลหนึ่ง
ข่อยบ่หลายดอกเพราะว่าข่อยยังบ่หมานโอ้ยอย่าปลูก
นี่บ่หกสิบบาท
เออนั่นล่ะ
อันนี้ปลาหยัง
อันนี้ก็หกสิบบาท
ปลาคอคือกันแต่ว่าซุ่มเครื่องโล
อันนี้ข่อยบ่ตัวใหญ่ดอกเพราะว่าข่อย
เอาปลานี่เนาะ
ผมซื้อปลาพี่น้องมาเบิ่งปลาครับพี่น้อง
นั่นน่ะป้าเป็นไงป้า
ขาเพิ่น
เอาน้ำใส่ยามันตายเลยเอาใส่สั่งแล้วจังใส่
ว่าจะเอาหกสิบบาท
เออของเราคน
เอาอดอด
ปลาดิ
เออปลาเนี่ย
ครึ่งโล
ไอ้ก้อนซื้อเนื้อกินอยู่หรอกมันได้กินหลายขาบ
โอ้ยได้กินหลายขาบ
เพิ่งไม่ได้กินหลายคนอันเนื้อพ่อใหญ่หลอดกินผู้เดียว
เบิดละติละ
ครับ
ย่างละครึ่ง
ว่านั่งถ้าทำบุญครับพ่อพี่น้องแต่ว่าทำบาปก่อนซื้อปลาไปขาครับ
ซื้อปลาไปกิน อันนี้เครื่องโลกเลย
อ่ากันซื้อปลายุ่งยังยุ่งยังนี่ค่ะเตรียมตัว
อันนี้มีตัวใหญ่นะ
มันกับมีปลาแตะหอมหน้าใหญ่อุดปีนี่เนาะหมองอื่นกับบ่ค่อยหมองอื่นกับบ่แพ้หน้าเฮากับบ่มีก็ร่อยเนาะนี่มันแรงเนาะ
หน้าเฮามันบ่ได้เป็นหอม
ครับ
คือหน้าเพิ่นหน้าเพิ่นมันเป็นหอมเอาไปขังใส่กันหรือกัดกันตายบ่กับผู้อยู่ห่าง
ปลา
ลงหน้าเพิ่นจักบาทดิเฮ้ย
ครับ
จักบาทมันมาถ่ายรูปว่าข่อย
ถ่ายรูปเอาคนสวย
สวยแล้ว
คนตื่นสวยได้เหรอว่าเป็นคนสวย
เออนี่หันเรียกว่าจ้างจัง
ไปไปสั่งให้แม่นาง
เออ
ครับพี่น้อง
อ่าน้ำน้ำปลาคุณมัน
ไทยอันเปิดหอดอันนั้นคือไก่
อืมจ้าเขาเรียกเลยจ้ะ
ตัวใส่บาทครับพี่น้องทาทาหลวงตาก่อนพี่น้องหลวงตาว่าท่านมา
เดี๋ยวต้องตามมา
กล้องอยากสั้นจังน้อยครับบริใส่ไม้เซลฟี่พี่น้องมาแล้วแต่ว่าท่านหอดโอ้ยพี่น้องบักทั่วปีกล้องสั่นจังหน่อยพี่น้อง
นั่งอยู่ข้างทางสองคน จังเสียงบ่ได้
บ่เลย มักอ้ายใส่
เอาวอนหวดมาสั่น
ตาหยอง
เขาเขาพ่นกี่ดีมาให้กูก็เด้มือไป มันเลยหูเมื่อขี้ไว้นะ
อืม
เด้มือก็รอไป จะเขาเอาหนวดมาให้
จักมันหยังสิ เอาบ่หั่น
เบ้าได้ปากว่าได้เอาแต่ว่าได้
เด้อยู่แต่ว่าบ่เอา
อืมว่าได้เอา แต่ว่าเขาก็ถือ
ฝันฝัน
เขาก็ถือไว้มันขับไข่ไป
นอนหลายฝันหลาย
บ่เหลียวนอนบ่หลับดินอนจังได๋ก็
อืมบ่
ขับไข่ไปเลยฝันจ่อย
บ่หลับคือฝันว่ะ
ขับไข่ไป
นอนบ่หลับแต่ว่าคิดไป คิด
อืม
ไป
นอนบ่หลับฝันนี่ก็งึดอยู่ดอก
นอนบ่หลับดิ แต่ว่าคิดไป
ขายดีไงมันอึดอยู่เด้ มันมีแต่ให้มีแต่อยู่หันเด้
ยังมันสื่อป่านั่นเลย
มันมันมันถือกินน้ำเก่ามันจะขึ้นไปสาเนาะ
ปลาปลา
ผู้ใดเราไปที่นั่นน่ะ
ปลาพ่อบ่นะ
ถือไปไหนผู้ใด
ให้ตัวเงินใบเศร้านั่นดิ เงิน มันนับใบเศร้าให้นั่นดิ
หกสิบบาท
ยายกุลยายกุลให้
เพราะเรา
แล้ว
ไม่ใช่น่าจะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วไม่ไง ยาย
เอิ้นมาแล้วแม่
มันมาแล้ว สิใส่บาตรให้สิเว้ากัน
ไงไงน้อง ยายน้องมาเด้อเร็วๆ มามาเตรียมโต๊ะใส่บาตร
หลวงตามาแล้วพี่น้อง
เอาเงินไปให้แม่ยายโอ้หาปลาไปให้แม่น้อยไงเพิ่นบ่เอาเมื่อ
เอาเงินให้ยายหน่อย
เอาปลาไปให้แม่น้อย
สองพระองค์ สองสองไงเสียมาเลยเสีย เอาเครื่องตัวอะไร
บุญยายทวดพี่น้อง
ร้อยเจ้า บาท
หลวงตาคือย่างไว้แท้
เปล่า เปล่าน้ำไม่ออก
เดี๋ยวข้ามากับพระด้วยนะ แลนมาสุมือเลยพี่น้อง ลูกสมุนหลวงตาด้วยครับนี่
เสียมานั่ง
แลนน้ำหนาเลยครับ ครับพี่น้อง วิถีชีวิตของคนชาวพุทธเนาะครับเนาะ ยามมื้อเช้ามา
อันสีเขาคือว่ามัน
ใส่บาตรทำบุญครับ
ส่วนของท่านไป ญาติอุทิศมาแล้วท่านมารับด้วยตนเองเลย
เขากล้องจ้ะ
ถ้าท่านมี
เขากล้องเขาลงเฟซ
เอารถตามสบายเลยไปนี่หรอก
ครับพี่น้อง
เอาเขากล้องวะ ลงเฟซให้หลวงตาจ้ะ
ให้คนรอทายให้มันยังสิคือ
อืม
ผู้ไปเชิญมารับเอาส่วนบุญของท่านไปญาติอุทิศมาแล้ว ท่านมารับด้วยตนเองเลย อัดเสียงคล้องกันอย่างนั้นเนาะ ถ้าท่านมีทุกข์ขอท่านพ้นทุกข์ท่านมีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาจันติอายุวันโนสุขัง ภาลังไปบ้านโจทย์นี่ท่ายแทบทุกมือเลย ไปติดท้ายวิวออกไปอยู่ครับ
โอ้ยยายน้อยลุงตา
ตา อะไรลูกตา
อืม ลูกสมุนหลวงตาครับ
คนเดี๋ยวเมื่อแล้วไง
นะครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าก็ทำบุญครับ
นอนน้ำแม่อีสวยนอนน้ำมัน
อีฟ้า
กลางกลางหนึ่งเขาหลมันจะเมื่อตีสี่
ฟ้านอนอยู่หุ่นน้ำแมว
ครับผมแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องพ่อใหญ่หลอดได้ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับผม
ตื่น
ครับผมแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ